สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง TKG Game ค่ะ วันนี้จะมาแต่งตัวละครใน Avatar World ค่ะ วันนี้จะขอเลือกเป็นตัวเล็กนี้ ผิวสีนี้ ให้มันมีแรงเงาหน่อย แล้วก็เอาตาสี ตาแบบนี้ เพราะมันน่ารักดีค่ะ แล้วก็สีนี้ เอาคิ้วเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้ค่ะ เป็นสีดำค่ะ แล้วก็เอาปากแบบนี้ หรือไม่ก็ แบบเนี้ย หนูคิดว่าน่ารักดีค่ะ แล้วแบบนี้ แล้วผมขอเป็นแบบนี้นะคะ เพราะมันก็สวยดีค่ะ เป็นแบบปล่อยผมนะคะ สีนี้ แล้วขอเป็นหมวกแบบนี้ขอเป็นแบบโบนะคะ เป็นสีเหลือง แล้วขอใส่เป็นแบบนี้ค่ะ เป็นสีมิ้นท์นะคะ แล้วก็ใส่เป็นแบบไหนดีเนาะน่าจะแบบนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็ใส่แบบนี้ ขอใส่เป็นแจ็คเก็ตนะคะ แจ็คเก็ตเป็นสีมิ้นท์เอารองเท้าแบบนี้ ใส่รองเท้าสีนี้ค่ะ แบบหางนี้ น้องเกดลืมอะไรบางอย่างนึง ก็คือเป็นกิ๊บผม แต่กิ๊บผมคิดว่าน่าจะไม่ได้ ถ้างั้นขอเอาเป็นโบแทนก็ได้ เพราะมันน่ารักดีค่ะ และแบบนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ